สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับเรื่องดีชาแนลวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่แก่งกระเบาครับแก่งกระเบานี่ติดแม่น้ำโขงนะครับฝั่งนู้นเป็นประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนะครับ พอดีผมพาเด็กๆมาเที่ยวนะครับก็เลยมาเจอนี่ครับ ต้นเปือยนะครับสวยงามมากนะครับก็เลยขอส่องให้คุณผู้ชมได้ดู นะครับระหว่างนี้นะครับระหว่างที่ผม ได้มาเห็นนะครับก็จะเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ เป็นต้นไม้ปลูกนะครับคุณผู้ชมครับปลูกแล้วก็ลงไว้ใน ลักษณะคล้ายๆกับกระถางแต่ไม่ใช่นะครับแต่ว่าเขาสร้างปูนขึ้นมานะครับ ปิดกั้นไว้นะครับก็สามารถทำให้คนเนี่ยนะครับสามารถมาพักผ่อนมานั่งชมต่างๆได้นะครับฝั่งนู้นก็มี ฝั่งข้างหลังผมก็มีเช่นกันนะครับนี่ครับ นี่เห็นไหมครับความสวยงามของมันนะครับเรียงรายกันไปนี่โอ้โห จัดได้ว่าเด็ดนะครับคุณผู้ชมครับถือว่ามีความสวยสดงดงามนะครับ ต้นเปือยนะครับนี่ครับ ผิวเขาเปือยสมชื่อเลยนะครับ ดอกก็จะเป็นสี ม่วงๆนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีดอกไม่มีผลนะครับผลก็แห้งไปหมดแล้วนะครับ นู่นครับนู่นดอกฝั่งนู้นต้นนู้นมีนะครับ กลุ่มเขาก็จะมีนะครับก็จะพวก สเหลานะครับก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ กลุ่มเหล่านี้นะครับเป็นกลุ่มต้นไม้เดียวกันนะครับ ลักษณะคล้ายๆคลึงกันนะครับบางคนก็อาจจะ ดูไม่ออกนะครับลักษณะคล้ายๆกัน มีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ อันนี้จุดเด่นของเขาคือมีการนำมาปลูกไว้นะครับแล้วก็สร้างความสวยงามนะครับที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับ ให้ร่มเงามากคุณผู้ชมลองดูนะครับ เนี่ยโซนฝั่งนี้จะไม่มีต้นไม้จะเป็นพื้นดินโล่งๆนะครับเวลาคนเดินเนี่ยคนจะไม่ค่อยเดินในตอน ที่มีแดดจัดนะครับคนจะมาเดินฝั่งนี้ครับ ผมก็เช่นกัน นะครับผมก็มาเดินในฝั่งนี้เพราะว่าผมชอบ ร่มๆเนาะชอบดูต้นไม้ด้วย นะครับ เนี่ยใบของเขานะครับนี่มาดูใบของเขา ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีรอยการกัดการกินของแมลงต่างๆด้วยนะครับ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกนะครับคุณผู้ชมครับไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะครับ ดูแล้วสวยสดงดงามนะครับโสภาสถาพรแก่สายตาของเรานะครับ นี่ ก็นะครับสามารถสร้างจุดเช็คอินได้เป็นอย่างดีนะครับนำข้างล่างเนี่ยครับมีการนำชาฮกเกี้ยนมาปลูกด้วยนะครับเพื่อ ให้มันดูสีเขียวมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นพืชคลุมดินให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีนะครับหน่วยงานที่ดูแล ต้นไม้นะครับ บริเวณพื้นที่แห่งนี้นะครับ แก่งกระเบานะครับผมก็เคยได้ยินแต่ชื่อนะครับนี่เพิ่งได้มาเห็นเป็นครั้งแรกนะครับก็ถือว่า บรรยากาศดีนะครับในช่วงเดือนตุลานะครับคุณผู้ชมครับ วันที่ วันนี้วันที่16เนาะ 16 ตุลาคม 2567 นะครับ น้ำโขงเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนาะนะครับ ก่อนหน้านี้เนาะนะครับ มันมีเรื่องของน้ำนะครับ ที่มาเยอะๆนะครับ มันมาท่วมหนองคายนะครับมันก็ไหลมานะครับ มันขึ้นมาสูงๆเห็นไหมร่องรอยของน้ำนะครับ มันจะขึ้นมาถึง เหนือบริเวณโขดหินอีกนะครับ สังเกตได้จากต้นไม้ที่ โดนน้ำนะครับ มีร่องรอยอยู่ แต่ตอนนี้ระดับน้ำลดลงไปแล้วนะครับ มันก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ตามลักษณะของธรรมชาติของน้ำนะครับ นี่ครับ ถ้าเอามาปลูกเนาะคุณผู้ชมครับ เอาต้นไม้มาปลูกนะครับ ประดับ สิ่งที่ได้มันก็ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ความสวยงามนะครับหนึ่งความสวยงามร่มรื่นแก่สายตานะครับ ถ้าเราปล่อยโล่งเนาะ ปล่อยโล่งมันก็จะรู้สึกแห้งนะครับ รู้สึกแห้งรู้สึกเหี่ยวใจนะครับ พอมาแบบนี้นะครับแดดร้อนๆนี่เราเดินมานะครับ เรามาได้อยู่ใต้ร่มต่างๆนะครับ มันก็รู้สึกมีความสุขใจนะครับ จัดบริบทจัดพื้นที่ให้ดีๆนะครับ ข้างบนนี่นะครับ เป็นพื้นที่สำหรับการเดินนะครับ เป็นลักษณะของสกายวอล์กนะครับ เดินมาดูพื้นที่ต่างๆได้ด้วย นะครับ นะตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ มีการลักษณะคล้ายๆกับอนุสาวรีย์นะแต่ไม่ใช่หรอกนะครับ เป็น ลักษณะของการแต่งกายเนาะครับของคนแต่ละกลุ่มเนาะนะครับ ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ มีอยู่8รายกลุ่มนะครับ ฝั่งนี้นะครับสำหรับคนที่มีความชื่นชอบนะครับ เรื่องของพญานาคอย่างนี้นะครับเนาะฝั่งนี้ก็มีนะครับ สามารถที่จะมา ขอพรนะครับ มากราบไหว้ต่างๆได้นะครับ ก็เห็นหลายท่านนะครับที่ มาทำพิธีต่างๆเนาะนะครับ เห็น 3-4 ท่านนะครับกำลังพนมมืออยู่นะครับไหว้นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ ความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยนะครับ ท่านใดที่ต้องการที่จะมาไหว้นะครับ มาขอพรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับพญานาค สีขาวนะครับ สวยงามมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากนะครับ แก่งกระเบา ครับไม่ใช่มีแค่บริเวณนี้นะครับสำหรับ ต้นเปือยนะครับนู่นนะครับ ฝั่งนู้นก็มีต้นเปือยเช่นกันนะครับนู่นเรียงยาวไปนู่นนะครับ ตามแนวไปสุดนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เอาต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามที่ตัดแล้วนะครับ มาเสียบไว้แล้วก็ กิ่งก้านของมันก็ห้อยด้วย นี่ครับ เนี่ย เขาเรียกว่าสับปะรดสีนะครับ ก็ถือว่าสร้างความสวยงามได้ ดีทีเดียวนะครับนี่ครับพญานาคสวยเลยนะครับ นี่ นะครับ เป็นพญาศรีผู้ชงมุกดานาคราชนะครับนี่ มีชื่อด้วยนะครับพญาศรีผู้ชงมุกดานาคราชนะครับ นี่ครับมาดูต้นไม้กันต่อนะครับนี่ วันนี้จะเยอะนะครับต้นเปือยทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับ ก็ผมก็เห็นตามสถานที่ราชการต่างๆนะครับนิยมปลูกกันต้นเปือยเนาะ นะครับตอนผมเรียนอยู่ม.มหาสารคามนะครับก็ หน้าตึก RN เนาะนะครับก็จะมี ต้นไม้อยู่นะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นต้นเปือยหรือว่าต้น นะครับ อะไรนะครับอินทนินหรือเปล่า นะครับตะเบกอินทนินเนาะนะครับสลาวจะมี3ชนิดที่มันคล้ายกันนะครับตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่มันเป็นตระกูลนี้แหละนะครับ ดอกสีม่วงนะครับ ผลก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับสวยงามครับคุณผู้ชมครับนี่ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับยาวไปนู่นนะครับ ต้นเปือยนะครับจัดซุ้มจัดอะไรสวยงามนะครับต้นใหญ่เลยนะครับ ต้นนี้ยังงามเลยนะครับ นี่ครับเด็กๆมานั่งพักผ่อนนะครับก็ ถือว่าสวยงาม นี่ครับ มีการนำกล้วยมงกล้วยไม้นะครับมา ประดับนะครับนี่บริเวณนี้ด้วยเห็นไหมครับนี่ พอมันติดแล้วเนาะนะครับอันนี้ก็เอาสามารถที่แกะออกได้นะครับ กล้วยไม้นี่มันออกดอกช้านะครับ แต่ว่ามันได้ออกดอกแล้วมันจะ อยู่ได้นานนะครับลักษณะของกล้วยไม้ลักษณะพิเศษของมันนะครับนี่ สวยงามนะครับก็เป็นท่องเที่ยวเนาะคุณผู้ชมเนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็เลยมีการประดับประดานะครับ เนี่ยกลางวันยังสวยขนาดนี้คุณผู้ชมลองดูนะครับถ้ามาดูถ้าเขาเปิดกลางคืนผมไม่มั่นใจว่าเขาเปิดกลางคืนไหมนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่คนในพื้นที่เนาะนะครับถ้ามีการประดับประดานะครับมีการจัด กิจกรรมต่างๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะว่าพื้นที่บริบทต่างๆเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ จัดต้นไม้ สวยๆนะครับมีการประดับประดานี่ครับ ดูดีมากๆเลยนะครับ นะครับ สวยงามครับคุณผู้ชมครับอันนี้ปลูกเป็นแถวนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ริมฝั่งโขงอย่างเดียวนะครับ นู่นนะครับฝั่งนู้นก็จะมีเช่นกันนะครับ ต้นไม้นะครับต้นเปือยทั้งหมดเลย สวยสดงดงามนะครับอยู่ที่ริมโขงประเทศไทยครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องดีชาแนลพาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้ที่ริมฝั่งโขงที่แก่งกระเบานะครับอู้นู่นมีคนหาปลาด้วยได้ปลาด้วยคุณผู้ชมนะ เห็นไหมครับมีปลาด้วยเห็นไหมครับ ไม่รู้ผมจะซูมไปให้ดูถึงไหมนะ นี่นะครับ <laughs> โอเคครับมีวิถีชีวิตให้ดูด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เรื่องดีชาแนลขอบคุณและสวัสดีครับ